ต่อมานะคะจะมาพูดถึงในเรื่องของคุณผู้ชายบ้างเพราะว่าจริงๆนะคะจะต้องบอกเลยปัญหาเนี่ยค่ะคือมันจะเจอได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะผู้หญิงเนี่ยก็คือจะเจอในเรื่องของการที่แบบไข่ตกไม่ปกติอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะท่อนำไข่อาจจะแบบไม่โอเคอะไรแบบนี้นะคะแต่ทั้งผู้ชายเองจะต้องบอกว่าเวลาที่แบบเจอปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเจอว่าเปอร์เซ็นต์เยอะๆมาจากทางคุณผู้ชายซะมากกว่าเพราะว่าอะไรต้องบำรุงนะคะสเปิร์มของตัวเองอะค่ะก่อนที่จะปล่อยมีลูกนะคะอย่างน้อยเนี่ยก็คืออย่างน้อยสามเดือนก่อนที่เราจะปล่อยมี baby นะคะโอเคไหม
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
ผู้ชายเองค่ะใช้ชีวิตแบบไม่ค่อยได้แบบดูแลตัวเองนึกออกไหมคะเขาอาจบางคนอาจจะนอนไม่พอนะคะขาดการออกกำลังกายหรือว่าออกกำลังกายน้อยนะคะแล้วก็ไม่ค่อยได้บำรุงตัวเองนึกออกไหมวิตามงวิตามินก็ไม่ค่อยกินอะไรเงี้ยบางคนก็แบบดื่มหนักอะไรพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นคือในส่วนของคุณผู้ชายเองก็คือจะต้องดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ต้องบำรุงนะคะสเปิร์มของตัวเองอะค่ะก่อนที่จะปล่อยมีลูกนะคะอย่างน้อยเนี่ยก็คืออย่างน้อยสามเดือนก่อนที่เราจะปล่อยมี baby นะคะโอเคไหมเพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงนะคะที่แบบคาดหวังดั่งใจนะคะอยากจะมี baby นะคะเนาะฟังเผื่อคุณผู้ชายด้วยนะคะนั่นก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของผู้ชายเองก็จะแนะนำอาหารนะคะคล้ายๆกับคุณผู้หญิงเมื่อสักครู่นะคะแต่ว่าของผู้ชายเองก็คือจะเน้นในเรื่องของการที่แบบทาน zinc เพิ่มทาน zinc เพิ่มหน่อยเนาะ zinc ก็คืออยู่ในส่วนของแบบหอยนางรมอะไรเงี้ยอันนี้ทานได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญคือน้ำมะเขือเทศน้ำมะเขือเทศนะคะจะมีในส่วนของแบบไลโคปีนนะคะจะทำให้แบบสเปิร์มมันมีความแข็งแรงนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นคือคุณผู้หญิงนะคะโอ้ไม่ค่ะน้ำมะเขือเทศไหมคุณผู้ชายกินเลยค่ะอย่างน้อยเนี่ยวันละ หนึ่งถึงสอง แก้วนะคะแต่นางจะยอมกินให้เราไหมคะคุณนะคะไลโคปีนเนี่ยนางจะยอมกินให้เราไหมเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะคะอ่ะต่อมาก็คือโฟเลตโฟเลตก็คือจะอยู่ในพวกประเภทอาหารอย่างเช่นแบบเออหน่อไม้ฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะเออทำกับข้าวให้นางกินได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะแล้วก็ในส่วนของสิ่งที่เสริมมาอีกก็คืออย่างเช่นวิตามินซีสูงๆนะคะก็คืออาจจะซื้อเป็นวิตามินซีให้นางกินก็ได้นะคะหรือว่าเป็นพวกส้มนะคะหรือว่าในส่วนของมะนาวอะไรเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ยังคงเน้นในเรื่องของโอเมก้าสามเหมือนเดิมก็อย่างเช่นแบบปลาทูแซลมอนแล้วก็ไข่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะ